สื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนา เรื่อง การดูแลสุขภาพเบื้องต้น
อายุและความแข็งแรงเนี่ย เหมือนแผ่นดิน บ้านเรือนสรรพสิ่งทั้งหลายเนี่ย มันตั้งอยู่บนแผ่นดิน ขาดแผ่นดินแล้วสรรพสิ่งเหล่านี้มันตั้งอยู่ไม่ได้ เหมือนกับ การ มี สุขภาพที่แข็งแรงอายุขัยยืนยาว มันรองรับภารกิจทุกอย่างทั้งในทางโลกและทางธรรม จะประกอบธุรกิจหน้าที่การงาน ก็ต้องอาศัยความแข็งแรงและอายุรองรับ จะบำเพ็ญสมณธรรม จะศึกษาธรรมะฟังธรรม ก็ต้องอาศัยสุขภาพที่แข็งแรงและก็อายุที่ยืนยาวเนี่ยเป็นที่รองรับเหมือนแผ่นดินจริงๆเลย เพราะฉะนั้น ถ้าเรารักษาสุขภาพให้แข็งแรง และมีอายุขัยยืนยาวเนี่ย ก็สามารถที่จะทำกิจต่างๆ ในการบวชครั้งนี้ได้สำเร็จลุล่วงได้โดยง่าย ถ้ามาดู สาเหตุสำคัญที่ทำให้ สุขภาพ เจ็บไข้ได้ป่วยหรือได้รับทุกขเวทนาแล้วเนี่ย ในพระพุทธศาสนาจะตั้งสมมติฐานไว้5เรื่อง ที่เป็นสาเหตุ เรื่องแรกก็คือเรื่องความเปลี่ยนแปลงความทรุดโทรมของสังขาร นะอันนี้เป็นไปตามวัย อายุมากก็เป็นมากหน่อยนะ สาเหตุที่2ก็คือ ฤดูกาลที่เปลี่ยนแปลง นะจากหนาวไปร้อนจากร้อนไปฝนอย่างเงี้ยนะ ซึ่ง ในแต่ละวันในแต่ละพื้นที่ บางทีอากาศก็เปลี่ยนแปลงสูงเช่นหัวค่ำเนี่ยอากาศอบอ้าว แต่เช้ามืดเนี่ยอากาศหนาว หรือบางที่ที่เราอบรมเนี่ย อาจจะมีฝนบ้าง นะ พออากาศเปลี่ยนแปลงแบบนี้ร่างกายถ้าเรา ไม่ดูแลให้ดี ไม่ให้ความอบอุ่น ให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมเนี่ยก็สามารถเจ็บป่วยได้นี่เป็นสาเหตุประการที่2นะ คือฤดูกาลที่เปลี่ยนแปลง สาเหตุประการที่3ก็คืออิริยาบถที่ไม่สม่ำเสมอไม่เหมาะสมไม่สมดุล นะ โรคนี้จะเกิดขึ้นมากและเป็นโรคที่สำคัญของนักบวช สำหรับนักบวชที่บำเพ็ญสมณธรรม เพราะท่าของเราส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นท่านั่ง นั่งฉันบ้างนั่งฟังธรรมบ้างนั่งสมาธิบ้าง พอสรีระของเรานั่งเป็นส่วนใหญ่แล้ว ซึ่ง ร่างกายของเราก่อนบวชเนี่ยเราอาจจะไม่คุ้นเคยกับการนั่งนานมาก่อน เราก็เจ็บป่วย ซึ่งสาเหตุนี้เป็นสาเหตุสำคัญ ที่นักบวชมักจะเจอนะ นั่งอ่านธรรมะนั่งศึกษาธรรมะนั่งเทศน์นั่งฟังธรรมนั่งประชุม นั่งสมาธินั่งทั้งนั้นเลยนะ อิริยาบถนี้จึงเป็นสาเหตุสำคัญทำให้เจ็บป่วยนะ สาเหตุประการที่ 4 คือถูกประทุษร้าย นะอย่ามองว่าไปถูกตีถูกตบมาไม่ใช่งั้นนะ อาจจะสัตว์มีพิษบ้างมดบ้างยุงบ้างตะขาบบ้างแมลงป่องบ้าง รวมกระทั่งเชื้อโรคทั้งหลาย นะที่ไม่พึงประสงค์เข้าไปสู่ร่างกายเราทำให้ร่างกายเจ็บป่วยอันนี้เรียกว่าถูกประทุษร้าย นะ เหตุทั้ง4ประการนี้พอประคับประคองให้ทุเราได้ จะมีโรคอีกประเภทหนึ่งซึ่งเกิดจากวิบากกรรม อันนี้ก็ เป็นเรื่องที่เราทำมาในอดีตนะ ก็ ถ้าเกิดขึ้นก็ต้องประคับประคองกันไป แก้ไขกันไปเอาบุญแก้ไขกันไปนะ เหตุทั้ง4ประการข้างต้นเนี่ยพอทำให้ทุเราได้บำบัดได้แต่เหตุประการสุดท้ายนี่ถ้าวิบากกรรมยังรุนแรงอยู่ก็แก้ไขได้ยากนะ คราวนี้เราก็ย้อนมาว่าเราทราบสาเหตุหลักๆแล้ว ว่าสาเหตุหลักๆที่ทำให้เรา เจ็บป่วยในมิติที่พระพุทธศาสนามองนั้นมีอะไรบ้าง นะ5ประการ เหตุประการสำคัญก็คือเรื่องอิริยาบถไม่สม่ำเสมอ วิธีการดูแลสุขภาพแก้ไขพื้นฐานก็คือกิจวัตรของเราให้ลงตัว นะเรื่องแรกเลยนะ ซึ่งส่วนใหญ่การอบรมเนี่ยเขาจะกำหนดอยู่แล้วว่า ตื่นกี่โมงฉันกี่โมง นะจำวัดกี่โมงให้เราทำตามนั้นเวลาจำวัดก็จำวัด นะ เวลาฉันก็ฉันนะ คราวนี้ เรื่องที่สองที่ต้องดูแลเรื่องต่อมาคือเรื่องการขับถ่าย นะ ไม่ควรปล่อยให้ท้องผูก ควรจะขับถ่ายทุกวัน และเวลาที่ควรจะขับถ่าย คือเวลาก่อนรับประทานอาหารเช้า อันนี้ถือเป็นเวลาหลักประจำวัน จะขับถ่ายเวลาอื่น ต่อก็ไม่เป็นไรแต่เวลาที่ขับถ่ายที่เป็นเวลาที่เป็นกิจวัตรของร่างกายที่เราต้องทำทุกวันก็คือก่อนรับประทานอาหารเช้า นะ อันนี้ก็ มันมีเทคนิคง่ายๆก็คือตื่นมาแล้ว นะตื่นมาแล้วนะ ควรหาน้ำอุ่นดื่ม ในปริมาณที่เหมาะสม นะ น้ำอุ่นนี้ ดื่มไปแล้ว 1จะไปทดแทนความชื้นที่เราเสียไปในระหว่างที่เรา จำวัดหรือนอนมาทั้งคืน ถ้าใครตื่นมาแล้วมึนศีรษะซึม แสดงว่าร่างกายเสียความชื้นไปมาก นั่นเป็นอาการของการเสียความชื้นในร่างกายคือมึนและซึม น้ำอุ่นที่เราดื่มเข้าไปนี้เนื่องจากอุณหภูมิพอดีกับ อุณหภูมิในร่างกาย ดื่มเข้าไปแล้ว อวัยวะภายในก็จะสามารถดูดซึมเอาน้ำนั้น ไปทดแทนความชื้นได้ทันที อาการหายง่วงอาการซึมก็จะหายไประดับหนึ่ง นะ ประการที่2ถ้าเราฉันมากพอสมควร นะ น้ำอุ่นนี้ในส่วนต่างที่ร่างกายดูดซึมไม่หมดก็จะผ่านไปทางหลอดอาหาร ผ่านกระเพาะ ผ่านลำไส้เล็ก ผ่านลำไส้ใหญ่ แล้วก็ลงไปที่ทวารหนัก ก็จะเป็นการ ชะล้างทำความสะอาดระบบอาหารทั้งระบบตั้งแต่ปาก ไปถึงปลายทางคือทวารหนักของเราในแต่ละวัน ระบบอาหารของเราก็จะถูกชำระล้างทำความสะอาดทุกวัน นะแต่อันนี้ก็ดูให้พอเหมาะพอดีกับร่างกายแต่ละคนนะ อย่างน้อยก็ต้อง15อึกขึ้นไป15อึกขึ้นไปนะแต่ว่าจะมากน้อยก็ดูขนาดร่างกายของเรา15อึกนี่ประมาณครึ่งลิตรนะ ก็ดูร่างกายถ้าตัวเล็กหน่อยก็ให้เหมาะสมถ้าตัวใหญ่หน่อยก็ให้เหมาะสมนะ เสร็จแล้วถ้าเราฉันประมาณนี้แล้วเนี่ย ส่วนมาก ก็จะปวดท้องตอนเช้า เราก็มาขับถ่าย ก็ทำให้เราขับถ่ายของเสียออกไปในแต่ละเช้าของทุกวัน นะ ถ้าเราไม่ขับถ่ายของเสียออก เดี๋ยวอาหารใหม่ที่ทานเข้าไปกับอาหารเก่าก็จะปนกัน แล้วร่างกายก็จะดูดซับเอาอาหาร ใหม่ปนกับพิษที่อยู่ในอาหารเก่าเข้ามาสู่ร่างกายอีกนะก็ทำให้ร่างกายไม่สดชื่นมีการคันตามผิวหนังหรือมีโรคอื่นๆตามมาเยอะแยะไปหมดเพราะการขับถ่ายแต่ละวันจำเป็น ไม่ควรปล่อยให้ท้องผูกนะ เรื่องต่อมาคือเรื่องการรับประทานน้ำ ที่เหมาะสมนะ ถ้า อากาศ ไม่ ร้อนไม่เย็นจนเกินไป น้ำอุ่น จะเหมาะสมกับการดื่ม การดื่มน้ำที่เหมาะสมนั้น ไม่ควร ยกเว้นตอนเช้านะหมายถึงทั้งวันนะ ไม่ควรดื่มเยอะๆทันที เพราะร่างกายจะดูดซึมซับไม่ทันแล้วทำให้เราปวดปัสสาวะในระหว่างนั่งสมาธิ มันจะนั่งได้ไม่ต่อเนื่อง นะที่การดื่มน้ำที่เหมาะสมก็คือ ดื่มเป็นระยะระยะ ดื่มทีละน้อยแต่ดื่มบ่อยๆดื่มทีละน้อยแต่ดื่มบ่อยๆนะเช่น ชั่วโมงหนึ่ง นะแก้วหนึ่งอะไรเงี้ยตรงนี้นะแก้วหนึ่งประมาณ250 ซีซีนะ แก้วหนึ่งชั่วโมงหนึ่งฉันไปเรื่อยๆ เราจะฉันมากน้ำมากๆก็คือตอนตื่นเช้าขึ้นมานะ คราวนี้ อีกวิธีหนึ่งที่สังเกตว่าร่างกายของเราขาดแคลนน้ำหรือไม่ก็คือดูสีของปัสสาวะ ถ้าสีปัสสาวะเป็นสีใสๆ ก็แสดงว่าร่างกายของเรายังมีน้ำ ที่พอเหมาะพอเพียงแต่เมื่อไรถ้าร่างกายของเรามีปัสสาวะสีเหลือง เหลืองมากเท่าไหร่นั่นก็คือร่างกายขาดน้ำมากเท่านั้น ก็ให้เติมน้ำเข้าไปนะถ้าเป็นน้ำอุ่นจะดีเพราะร่างกายจะซึมซับดูดซึมเข้าทันทีเพราะมันพอดีกับอุณหภูมิภายในร่างกาย มัน ดูดซึมได้ทันที แต่ถ้าเป็นน้ำเย็นแล้วบางทีร่างกายมันต้องไปปรับให้จากน้ำเย็นเป็นน้ำอุ่นก่อนจึงสามารถดื่มได้ ถ้ามันปรับไม่ทันแล้วอากาศเย็นด้วย มันก็ทำให้เราปวดปัสสาวะบ่อยซึ่งจะมีอุปสรรคต่อการนั่งสมาธิของเราเองนะนั่งเดี๋ยวก็ปวดนั่งเดี๋ยวก็ปวดนะ ก็นี่เป็นวิธีการ ดื่มน้ำเพื่อรักษาสุขภาพ คือดื่มทีละน้อยแต่ดื่มบ่อยๆนะเพื่อร่างกายสามารถซึมซับได้ทัน แล้วก็ไม่หิวกระหาย และไม่เป็นอุปสรรคต่อการนั่งสมาธิอย่างต่อเนื่องนะประการต่อมาคือการจำวัด การจำวัด อากาศในบางพื้นที่นั้น ตอนหัวค่ำก็เย็นแล้ว แล้วกลางคืนก็เย็นตอนเช้าก็เย็นอันนี้ต้องรักษาร่างกายให้อุ่นตลอดทั้งคืนนะ ไม่งั้นสุขภาพของเราจะไม่ดีตื่นมาเดี๋ยวเป็นไข้เป็นหวัด ส่วนบางที่ ตอน หัวค่ำจะอบอ้าว แล้วตอนเช้า จะหนาวเย็น อันนี้ก็ต้องระมัดระวัง บางทีเราใส่ อังสะ ห่มผ้าตอนหัวค่ำ เราห่มผ้าไม่ไหวเพราะเหงื่อมันออกนะอันนี้ก็เอาผ้าปิดเฉพาะหน้าอก แล้วก็รู้จักวิธีการพับที่สามารถทำให้คลี่ได้ในระหว่างที่เราจำวัดอยู่ นะ ก็พับผ้าระวางไว้ที่หน้าอก หรือวางไว้ใกล้ๆ เมื่อกลางคืนอากาศเย็นขึ้นก็สามารถที่จะสะบัดผ้าให้คลี่ออกไปครึ่งตัวหรือทั้งตัวได้นะ อันนี้เดี๋ยวให้ชมสื่อประกอบอีกครั้งหนึ่ง นะอันนี้เรื่องการรักษาร่างกายให้อบอุ่น ตลอดทั้งวันโดยเฉพาะในเวลาที่เราจำวัดหรือเวลานอนนะ ซึ่งทำให้เราตื่นมาแล้ว ก็ไม่มีร่างกายที่แข็งแรงพร้อมจะปฏิบัติธรรม อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องการ เคลื่อนไหวสรีระเพราะว่าการนั่ง ท่าเดียวนานๆ หรือนั่งตลอดทั้งวัน มันทำให้ร่างกายของเราต้องปรับตัว เรื่องการ ไหลเวียนของเลือดลมนะ หลังจากที่เริ่มนั่งสมาธิแล้ว ถ้ามีโอกาส จัดเวลาได้แกว่งแขน แกว่งตอนเช้ากับตอนพักในช่วงเย็นจะดี จะทำให้เลือดลมไหลเวียน ทำให้การติดขัดของเลือดลมมันดีขึ้น นะไหลเวียนคล่องขึ้น อาการปวดเมื่อยก็จะทุเลาลงนะแกว่งแขน ประการหนึ่งอีกประการหนึ่งก็คือการบิดสะโพกหรือบิดเอวบิดตัวนะ เพราะว่าร่างกายคนเราส่วนมากเวลาเคลื่อนไหวเนี่ยมันเคลื่อนไหวแบบ แนวทาง ก้มและเงย แต่ส่วนมากจะไม่ค่อยเคลื่อนไหว ทางซ้ายทางขวา พอเราเคลื่อนไหวเฉพาะก้มเงยเนี่ย เส้นที่ติดอยู่เนี่ย ก็ไม่สามารถจะหลุดหรือคลายได้แต่ถ้าเราเคลื่อนไหวทางซ้ายขวานะที่ใช้ว่าบิดสะโพกบิดเอวนะ ก็ทำให้สรีระของเราเนี่ยมันสามารถเคลื่อนไหวทั้งแนวหน้าหลังและแนวซ้ายขวา ทำให้การติดของเลือดลมการติดของเส้นต่างๆก็คลายตัวลงไปได้ซึ่งจะมีผลต่อการปฏิบัติธรรมของเราทำให้นั่งได้นานขึ้นเมื่อยช้าลงนะ ก็ที่กล่าวมาทั้งหมดเป็นการดูแลรักษาสุขภาพเบื้องต้น ที่ทำให้เราสามารถประคับประคองร่างกายของเราให้สามารถรองรับการบำเพ็ญสมณธรรมการศึกษาธรรมะได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ในตลอดเวลา 24 ชั่วโมงก็จะมีการเคลื่อนที่ของอวัยวะไปตามที่ต่างๆใช่
2 อวัยวะ ค่ะ ไปที่ละ2ชั่วโมง ก็รวมกันเป็น24 ชั่วโมงหรือ1วันก็เลยเรียกว่านาฬิกาชีวิต
24 ชั่วโมง ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
นะฮะ
แล้วทีนี้คุณหมอช่วยลงรายละเอียดหน่อยได้ไหมคะว่า
ครับ
เวลาไหน อวัยวะตัวไหนที่มันทำงานบ้าง
ครับก็คือเริ่มตั้งแต่ตี 1ถึงตี 3นะครับ
ค่ะ
ช่วงนี้เนี่ยจะเป็นชีพจรของตับคือพลังลมปราณจะวิ่งไปที่ตับนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นช่วงนี้จึงเป็นช่วงของการขับของเสียนะครับขับสารพิษต่างๆออกจากร่างกาย ถ้าหากว่าเรานอนดึกเกินตี 1ขึ้นไปนะครับตับจะร้อนนะฮะแล้วก็ขับของเสียไม่ดีก็จะเกิดภาวะของเสียคั่งนะครับจะแก่ก่อนวัยจะกลายเป็นมะเร็งง่ายเพราะมีของเสียตกค้างภูมิคุ้มกันจะตกนะครับแล้วก็อาจจะป่วยได้นะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะงั้นต้องรีบนอนนะคะ
ใช่
แล้วก็ช่วงต่อไปล่ะคะตี 3ถึงตี 5ล่ะคะ
ตี 3ตี 5เนี่ยเป็นช่วงเวลาของปอดนะฮะ
ค่ะ
ก็คือปอดเนี่ยจะได้พักผ่อนแล้วก็พร้อมที่จะทำงานเพราะฉะนั้นจะสังเกตว่าพระท่านตื่นตี 5มาสวดมนต์เลยนะครับ
อื้อฮือ
เป็นการบริหารปอดนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นผู้ที่ตื่นตี
ค่ะ
5เนี่ย ก็จะปอดแข็งแรงนะครับ
ค่ะ
และปอดเนี่ยทางแพทย์จีนถือว่าสัมพันธ์กับผิวพรรณนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็สัมพันธ์กับอารมณ์
ค่ะ อืม
ความเศร้าเพราะฉะนั้นถ้าหมายความว่าถ้าปอดไม่แข็งแรงเนี่ยเราจะรู้สึกเศร้าแล้วผิวพรรณจะเศร้าหมองด้วย
คือ อ๋อเหรอคะ อ๋อมิน่าคนตื่นเช้าถึงได้สดชื่นค่ะ
ผิวพรรณจะสวยเลยนะฮะแล้วก็จะสดชื่นจะไม่มีอารมณ์เศร้าเหลืออยู่นะครับนะฮะ
ค่ะ ค่ะ แล้วตี 5ถึง7โมงล่ะคะ
ตี 5ถึง7โมงเนี่ยเป็นเวลาของลำไส้ใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเป็นช่วงนี้เป็นช่วงของการขับถ่าย ถ้าใครขับถ่ายไม่ดีก็แสดงว่ามีปัญหาเรื่องลำไส้ใหญ่นะครับ
ค่ะ มีวิธีช่วยไหมคะถ้าขับถ่ายไม่ดี
เราอาจจะเริ่มต้นง่ายๆก่อนนะเนื่องจากเส้นลมปราณลำไส้ใหญ่นะจะวิ่งผ่าน ข้างๆจมูกนะครับเราก็นวดข้างๆจมูกซะก่อนดู
ค่ะ สักกี่นาทีดีคะ
ก็สัก1นาทีถึง5นาทีนะครับ
อ๋อค่ะ
ถ้ายังไม่ขับถ่ายก็อาจจะดื่มน้ำอุ่นไปสัก 2-3 แก้วนะฮะ
ค่ะก็คง
ถ้ายังไม่ขับถ่ายนี่ให้เตรียมมะนาว ไว้สัก 4-5 ลูกนะครับแล้วผสมน้ำผึ้ง1ช้อนโต๊ะแล้วก็ทานไปเรื่อยๆจนกว่าจะถ่ายนะครับ
ค่ะแล้วช่วง7โมงถึง9ค่ะ
7โมงถึง9โมงเป็นช่วงเวลาของกระเพาะอาหารเพราะฉะนั้น
ต้องรับประทานอาหาร
ใช่ครับถ้าหากว่าเราไม่รับประทานอาหารเนี่ยกระเพาะอาหารจะทำงานอ่อนแอนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คนที่กระเพาะอาหารอ่อนแอนี่นะฮะทางแพทย์จีนเขาถือว่าจะมีบุคลิกลักษณะแบบนี้คือเป็นคนขี้วิตกกังวล
ค่ะ
นะครับแล้วก็ ตัดสินใจช้านะฮะแขนขาไม่ค่อยมีแรงโดยเฉพาะขาเนี่ยเวลาเดิน
ค่ะ สงสัยหิวอะไม่มีแรงค่ะ
<laughs> แล้วก็หน้าแก่ก่อนวัยนะครับ
ค่ะ
<laughs>
แล้ว9โมงถึง11โมงค่ะ
ช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ม้ามทำงานนะครับ
ค่ะ
คือคุณชุลีพรนึกง่ายๆอย่างนี้ฮะสังเกตว่านาฬิกาชีวิตของทางแพทย์ตะวันออกเนี่ยเขาจะล้อกับร่างกายเราเลยคือพอเราทานเข้าไปช่วงเช้าใช่ไหมครับ9 โมงถึง11โมงก็เป็นช่วงย่อยถูกไหมฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ทางย่อยเนี่ยนะฮะมันมาจาก ถ้าเป็นทางแพทย์ปัจจุบันก็คือตับอ่อน นะครับแต่ใน
ค่ะ
แพทย์จีนเนี่ยม้ามของเขาเนี่ยจะรวมเอาม้ามกับตับอ่อนเข้าด้วยกัน
อื
นะครับเพราะฉะนั้นม้ามของทางจีนเขาถือว่าช่วยย่อยอาหารด้วยเพราะฉะนั้นช่วงเวลาของม้ามเนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลาที่เกี่ยวกับของการควบคุมไขมันนะฮะก็คือการทำงานของตับอ่อนนั่นเองการควบคุมไขมันการสร้างเม็ดเลือดสร้างน้ำเหลืองนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ช่วงนี้ง่วงนอนเนี่ย
ม ค่ะ ค่ะ อืม
คนที่ช่วงนี้ใช้คำว่าม้ามไม่ดีนะ
ไม่แข็งแรง
ม้ามไม่แข็งแรงม้ามชื้นนะฮะแล้วก็อาจจะมีผลทำให้เกิดภาวะที่อาหารเนี่ยจะถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นไขมันนะครับจะอ้วนง่าย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเราพยายามที่จะไม่นอนในช่วงนี้นะครับ
อ๋อ ค่ะ
แล้วถ้าหากว่า บำรุงม้ามให้ดีเนี่ยก็คือเส้นลมปราณม้ามเนี่ยจะวิ่งผ่านริมฝีปากนะฮะ
แล้วเกี่ยวอะไรกับการพูดไหมคะ
ใช่ถ้าเราพูดมากไปเนี่ยฮะม้ามจะชื้นไม่มีแรง
อ๋องั้นเราต้องพูดน้อยๆหน่อยนะคะ
นะครับ <laughs> ครับ
ค่ะ แล้วงั้นช่วงต่อไปเลยดีกว่าค่ะ11โมงถึงบ่ายโมงค่ะ
ช่วงนี้ 11 โมงถึงบ่ายโมงเป็นช่วงเวลาที่เป็นชีพจรของหัวใจนะครับ
ค่ะ
หัวใจช่วงนี้ก็จะทำงานหนักหน่อย
อืม
เพราะฉะนั้นในช่วงนี้อย่าให้มีอะไรที่เกี่ยวกับความเครียดนะฮะซึ่งมันจะกระทบต่อหัวใจ
ค่ะ นะคะ ให้เรื่อง
แล้วก็
สบายๆ
การใช้ความคิดหนักๆอารมณ์ตื่นเต้นหรืออะไรพวกนี้ครับก็จะมีผลกระทบสูง
อ๋องั้น จริงๆเราก็ไม่น่าจะประชุมช่วง11โมงนะคะ ค่ะ
ครับมันหิวข้าวแล้วฮะ
ช่วง <chuckles> ใช่ค่ะช่วง <chuckles>
ควรจะประชุมตอนบ่ายนะครับ
ค่ะอืมแล้วบ่ายโมงบ่ายโมงควรทำอะไรคะบ่ายโมงถึง
เดี๋ยวไป โอเค
บ่ายสาม
บ่ายโมงถึงบ่ายสามเป็นช่วงเวลาของลำไส้เล็กนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยก็เป็นช่วงการดูดซึมละดูดซึมวิตามินดูดซึมอาหารอะไรต่างๆเพราะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เราทำอะไรได้แต่ว่าไม่ควรจะทานอาหารหนักนะครับเพราะว่าลำไส้เล็กทำหน้าที่ย่อยทำหน้าที่ดูดซึมครับขอโทษที
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
ถ้าเราไปทานตอนนี้เนี่ย กระเพาะก็แย่งชี่ไปนึกออกใช่ไหม
อ๋อแย่งพลังไป
แย่งพลังไปเพราะฉะนั้นการดูดซึมก็ไม่ดีเราก็ลำบากนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยควรจะทานเป็นไลท์มากๆจะเป็นน้ำชาหรืออะไรแค่นั้นเองประชุมได้นะครับ
ค่ะ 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 Coffee Break ได้นะคะแล้วบ่ายสามถึง5โมงเย็นค่ะ
ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาของกระเพาะปัสสาวะนะครับก็คือว่ากระเพาะปัสสาวะเนี่ย <coughs> ก็เกี่ยวเรื่องการขับถ่ายนะฮะ เพราะฉะนั้นช่วงบ่ายสามถึง5 โมงเย็นหรือหลัง5 โมงเย็นไปนิดหน่อยเนี่ยเราอาจจะไปออกกำลังกายให้เหงื่อออกหรือว่าไปอบได้นะฮะอบตัวอะไรต่างๆเนี่ยครับ
ค่ะทีนี้ช่วงต่อไปเลยค่ะ5โมงเย็นถึง1ทุ่มช่วงค่ำ
คือช่วงนี้เป็นช่วงเวลาของไตฮะ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยควรจะทำร่างกายให้สดชื่นเพื่อให้ไตเนี่ยได้ทำงานขับของเสียอะไรต่าง
ทำยังไงคะให้สดชื่น
ก็อย่าไปง่วงเหงาหาวนอนฮะช่วงนี้
<chuckles> ออกกำลังกาย
อะไรก็ได้ไปสวดมนต์นะ
นั่งสมาธิอ๋อ
ครับสวดมนต์นั่งสมาธินะครับ
ค่ะ ค่ะ
ใครที่ง่วงช่วงนี้ไตไม่ดีไตไม่มีแรงครับ
เหรอคะ งั้น 1 ทุ่มถึง 3 ทุ่มทำอะไรดีคะ
ก็นั่งสมาธิถ้าจะดี
ดู DMC สิคะ
ใช่ครับ
ค่ะ 3 ทุ่มถึง 5 ทุ่มล่ะคะ
3 ทุ่มถึง5 ทุ่ม ไม่ใช่สิฮะทุ่มหนึ่งถึง3 ทุ่มเนี่ยเป็นช่วงเวลาของเยื่อหุ้มหัวใจช่วงนี้ก็คือ
อ๋อค่ะ
เราก็ควรจะไม่ทำอะไรที่ใช้ ความคิดมากนะฮะก็นั่งสมาธิใช่ใช่
อ๋องั้นต้องหยุดคิดนั่งสมาธิค่ะ
และช่วง3 ทุ่มถึง5 ทุ่มเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ร่างกายสร้างความร้อนนะฮะ
อืม
ในตัวเพราะฉะนั้นช่วงนี้อย่าอาบน้ำเลยอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อค่ะ
ถ้าอาบน้ำเราจะสูญเสีย อวัยวะซานเจียวเราจะได้รับการกระทบกระเทือน
ค่ะ
อาจจะไม่สบายได้นะครับ
ค่ะเราต้องอาบน้ำก่อน 3 ทุ่มนะคะ ค่ะ
มันจะเกี่ยวกับลมด้วยนะฮะเพราะซานเจียวเนี่ยมันผลิตความร้อนไงถ้าเกิดเราไปอาบน้ำช่วงนี้เราจะเกิดลมขึ้นมาเลย
อืม ค่ะถ้าไม่ทันก็รวบยอดไปตอนเช้าเลยค่ะทีนี้
นะครับ
5 ทุ่มถึงตี 1ทำยังไงดีคะ
ช่วงเวลา5 ทุ่มถึงตีหนึ่งเป็นช่วงเวลาของถุงน้ำดีนะครับ
ค่ะ
ก็คือว่า ถุงน้ำดีเนี่ยฮะ มันจะเกี่ยวข้องกับความฉุนเฉียวฮะสายตาเสื่อมนะครับแล้วก็เหงือกบวมปวดฟันนอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันจะโยงไปถึงปอดด้วยนะครับ
ค่ะ เราต้องทำยังไงเราถึงจะ
การปวดศีรษะด้วย
ไม่ทำให้ทำร้ายถุงน้ำดีอะคะ
นอน
อ๋อนอนค่ะงั้นไม่ควรนอนเกิน 5 ทุ่มค่ะ แล้วก็ในเรื่องของนาฬิกาชีวิตในแง่ของสุขภาพร่างกายเนี่ยคุณหมอฉัตรชัยให้คำแนะนำที่ดีมากเลยนะคะอย่าลืมนำไปปฏิบัติตาม